สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ประจำวันนี้กันนะครับ สำหรับในภาพรวมนะครับวันนี้ของประเทศไทยสถานการณ์หลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดนะครับก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับเรามาดูกันที่พื้นที่แรกนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับสถานการณ์ฝุ่นละอองวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ทุกจังหวัดนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับหลาย ๆ จังหวัดหลาย ๆ พื้นที่ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นสีฟ้าเลยนะครับอยู่ในระดับดีมากครับ ขยับขึ้นมาดูกันที่พื้นที่ภาคกลางกันบ้างนะครับสำหรับพื้นที่ภาคกลางวันนี้นะครับสถานการณ์ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเช่นเดียวกันครับในขณะที่วันนี้นะครับภาคอีสานนะครับภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานซะส่วนใหญ่เลยนะครับตอนนี้มีเพียงแค่จังหวัดเดียวนะครับก็คือที่ยโสธรนะครับตอนนี้ที่สถานการณ์เป็นสีส้มครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ มาดูกันที่พื้นที่สุดท้ายนะครับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือนะครับสำหรับ 17 จังหวัดภาคเหนือวันนี้นะครับภาพรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้มีเพียงแค่ที่จังหวัดน่านนะครับจังหวัดเดียวที่สถานการณ์เป็นสีส้มครับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ สำหรับข้อมูลจุดความร้อนจากจิสด้าวันนี้นะครับประเทศไทยก็ พบเจอจุดความร้อนวันนี้นะครับ360 กว่าจุดนะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับพบเจอในพื้นที่ป่านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอีกประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นพื้นที่เกษตรนะครับก็ประกอบไปด้วยข้าวโพดแล้วก็ข้าวนะครับซะส่วนใหญ่โดยบริเวณที่พบเจอการเผานะครับก็ยังคงเป็นพื้นที่ภาคเหนือนะครับแล้วก็บริเวณบางส่วนของพื้นที่ภาคอีสานเช่นเคยครับ สำหรับข้อมูลแนวโน้มสถานการณ์ล่วงหน้า 7 วันนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับรวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับสถานการณ์ก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับในช่วงอีก 7 วันข้างหน้ารวมถึงพื้นที่ภาคเหนือด้วยเช่นกันนะครับสถานการณ์ก็มีแนวโน้มที่จะดีเช่นเดียวกันนะครับในช่วงอีก 7 วันข้างหน้านะครับแต่ว่าสำหรับพื้นที่ภาคอีสานนะครับสถานการณ์เนี่ยอาจจะมีการขยับสูงขึ้นได้นะครับ ในบางพื้นที่บางจังหวัดนะครับของพื้นที่ภาคอีสานนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดที่ประชิดกับชายแดนประเทศเพื่อนบ้านครับทั้งนี้นะครับช่วงสัปดาห์หน้านะครับตั้งแต่วันที่ 10 เป็นต้นไปนะครับประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสที่จะพบเจอฝนตกนะครับได้ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยนะครับก็คาดว่าสถานการณ์ก็อาจจะช่วยบรรเทาได้นะครับในหลาย ๆ พื้นที่หลาย ๆ จังหวัดนะครับสำหรับภาคเหนือและก็ภาคอีสานครับ ทางนี้นะครับช่วงนี้ทุกท่านก่อนออกจากบ้านหรือว่าออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับก็สามารถตรวจเช็คค่าฝุ่นละอองได้ผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน Air4Thai นะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับฝุ่นละอองได้ผ่านแฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษอากาศหรือว่าแฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ